สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับแพรกับการ Unbox Horizon Collector Edition อันนี้นะหูเพิ่งไปแบกมาเลย ก็บอกเลยว่ากล่องนี้หนักมากแพรว่าน่าจะหนัก figure นะ โอเค เรามาดูภาพรวมของกล่องตอนแรกก่อน มันเป็นกล่องเงาๆ สวยมากเลย แล้วก็ด้านหลังเป็นงี้ นี่เห็นไหมทุกคน เงาสะท้อนจะไม่เห็นเนอะแอเท่มาก ก็มี อะไรเนี่ย โลกไม่ใช่ของเราอีกต่อไป ก็เหมือนเป็น machine เขาเรียกอะไรหุ่นยนต์ไดโนเสาร์แล้วก็มีบอกด้วยว่าของแถมเป็นยังไง แล้วก็การ pre-order ครั้งนี้แพรก็ได้ของแถมเป็นที่ใส่มันเป็น phone card ซึ่งไม่รู้ใครจะใช้อะนะ ก็มันก็น่าจะเป็นซิลิโคนนิ่มๆข้างใน นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ตึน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 พังสิ่งแรกที่คุณเห็นก็คือ ความอลังการของกล่องนะคะ ไม่ใช่ อันนี้ถ้าเอามาวางนี้ข้างล่างก่อน โต๊ะเล็กไปแล้วแหละตอนนี้ แล้วก็มีหนังสือวางไว้นี่ กล่องนี้ใหญ่มากค่ะ จริงๆ figure ก็ไม่น่าจะหนักเท่าไหร่นะ มันหนักอะไรวะหนักกล่องเหรอ โอเค จะเอาวันนี้จะออกได้ไหมเนี่ย โอเค โอ้โห กล่องเบ้อเร่อมาก ใหญ่กว่าหน้าแพรอีก กล่องข้างในก็จะเป็นอันนี้ ก็เป็นรูป artwork ของเขาเลยนะคะ สวยมาก ใหญ่มากเช่นเดียวกัน เราจะมาดู artwork ก่อน ก็โอเค นี่เป็นส่วนของหนังสือนะคะ หน้าแรกก็เป็นหน้าเปิดเนาะ โอ้ Horizon Zero Dawn เจ๋งมาก โอเค โอ้ อันนี้เท่ เป็นภาพ artwork ที่ไม่เคยเห็นเลย อันนี้เป็นอะไร สถานที่ทำเหรอ เป็นเมือง อ๋อ เป็นซากปรักหักพัง โอเค อันนี้ก็เช่นเดียวกัน เป็นทะเลทราย เป็น เมืองร้าง อันนี้ก็เช่นเดียวกัน เอ้ย นี่เหมือน The Last of Us เลย เท่ อันนี้ก็อาจจะเป็นซากอารยธรรม เฮ้ย เหมือนตึกราบ้านช่องเลยเนอะ นี่น้องเป็นน้องเอลอย เอลอยน่ารัก เฮ้ย ภาพนี้เท่ แบบนางกำลังนั่งแบบ พิงต้นไม้อยู่ นี่เหมือนตอนสาวๆ ตอนเด็กๆดิอันนี้มีชุดให้เลือกหลายอย่างด้วยโอ้ยธนูก็มีหลายแบบ เอ้ยชอบธนูอย่างนี้ หน้านี้เป็นก็ยังคงเป็นเอลอยอยู่นะคะ เป็นภาพ artwork สวยๆ อันนี้คือโนราน่าจะเป็นใครสักคน แพรยังไม่ได้เล่นนะ บอกไว้ก่อน นี่คงเป็นชนเผ่า น่าจะเป็นชนเผ่าเขาโนรา เฮ้ย มีป้าแก่ใจดีด้วย อันนี้เป็นน่าจะเป็นซากอารยธรรมหรือไม่ก็เมืองของเขานะ น่าจะเป็นเมือง มีภาพพวกโมเสกพวกนี้ด้วย อันนี้อาจจะเป็นอีกชนเผ่าหนึ่งหรืออาจจะเป็นเมือง อันนี้ก็เป็นพวกคน นี่ไง อาจจะเป็นอีกชนเผ่าหรืออีกอารยธรรมหนึ่งนะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันอู้มีแยกแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งฝ่ายด้วย นี่ตาสัญลักษณ์ก็เท่ อันนี้ก็ ภาพที่เขาเขียนมาสวยเลยนะ bandit พวก bandit นี่น่าจะเป็นพวกโจร พวกที่แบบไม่ได้อยู่ในเผ่าเดียวกัน อ่ะ โอ้ อันนี้บังเกอร์ก็อาจจะเป็นพวกอารยธรรมใต้ดินที่แบบหลบซ่อนไว้ นี่พวกหุ่นยนต์ machine มีกวาง มีกระทิง กระทิงหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้อะไรนก อู้อันนี้จบแล้ว อันนี้คือเป็นไดโนเสาร์ชนิดหนึ่งแพรไม่แน่ใจชื่ออะไรนะคะ ก็ จบแล้ว ก็ดีใจมากที่ได้เล่มนี้มา ว่าได้แถมจาก Collector Edition นะคะ สวยมาก นี่ก็ Art Book ก็จบไปนะคะ ส่วนในนี้ก็เป็นกล่องเหล็ก น่าจะ Limited Edition เนอะถ้าใครสั่งกล่องเหล็กก็จะได้อันนี้มาที่มันเป็นกล่องขาวๆ ฉีกแบบไม่มีเยื่อใยเลยสอรอนานมาก ข้างในเป็นอย่างนี้ค่ะทาดา สุดยอดมาก โอเค เขาก็จะบอกเป็น Collector Edition แล้วได้อะไรบ้าง มีทางธนูชุดแปลกประหลาดประหลาด เอาล่ะ ได้เวลามาแกะกล่องอันนี้แล้ว อันนี้เก็บไว้ก่อน ไว้ข้างๆนี่แหละ นะคะ กล่องอันนี้ คือเหมือนกับกล่องนี้เลย คือเหมือนกับกล่องนี้เลย ดูเหมือนกันเด้ ประเด็นคือตอนเอาออกมาเนี่ยแหละ คือกล่องเซปชั่น เอาออกยาก เอ้ย ในที่สุดเราก็เอาออกมาได้ อ่ะ ทางไหนด้านเปิดเนี่ย โอ้โห ห่อโฟมมาด้วย กลัวแตกมากเลยนะเนี่ย ว่ามีโลโก้ PlayStation อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครเห็น แกะยากมากค่ะบอกเลย น้องเอลอยออกมาหาพี่เดี๋ยวนี้ ทัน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 พัง ละติดแน่นมาก แล้วก็ข้างในน้องเอลอยจ๋าออกมาหาพี่นะ ฮึบ อู้ อู้ มีลูกธนูด้วย แล้วก็นี้อะไรพี่ต่อ เขาบอกมีวิธีต่อด้วย เราต้องเอาค่อยๆออกมา งานดีมากค่ะ รายละเอียดชัด โอ้ใส่ใจทุกรายละเอียดมากๆจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราติดลูกธนูก่อนนะ โอเคเขาให้ติดตรงไหน ปักตรงไหนวะ ให้แทงเข้าไปตรงนี้ จริงเหรอ แทงตูดอะแทงตูด แทงตูดมอนได้ไหมนี่ไง ฮัลโหลเสร็จแล้วเราขยับท่าได้ไหมไม่ได้นะคะอย่าลิอาดเอ้ยตรงนี้มันเป็นเชือกกลิ่นก็พลาสติกเหม็นๆ ใครก็จะดมเนอะ หน้าตาสวยสดงดงามมีกระด้วย ดีค่ะโดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยนะอาจจะมี ตรงที่มันเป็นการทาสีที่ไม่โอเคหน่อยก็ไม่เป็นไร แล้วแพรก็รู้สึกว่า ปลื้มมากที่ได้ชุด Collector Edition มา ถึงแม้ว่าอาจจะช้าไปหน่อยก็ตามเพราะว่าอุตส่าห์รอเนอะลายสลักก็ถือว่าดีเลยใส่ใจรายละเอียดมากตรงขนนี่ก็เป็นขนผมก็เป็นผม ส่วนตรงธนูก็มีบางส่วนที่ขยับได้งึ้งงักหน่อยแต่ก็ถือว่างดงามเลยทีเดียว มีการลงสีเงา อย่างเช่นตรงลูกศรธนู แล้วก็ผ้าบางส่วนใช้พลาสติกที่ค่อนข้างดีเลยนะแค่ แล้วก็ส่วนที่มันเป็นเชือกเนี่ยก็รายละเอียดดีมาก คือเขามันเป็นของชุด Collector Edition อะยังไงก็ต้องใส่ใจรายละเอียดอยู่แล้ว แพรขอจบการ unbox เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ถ้าใครสนใจก็สามารถไปเลือกตามร้านตัวแทนจำหน่ายได้ ถ้ายังมีขายนะ เหมือนได้ข่าวว่า collector จองนี่แบบคิวแน่นมาก แล้วก็ อันเนี้ยไม่ควรพลาดเลยนะ ก็ควรจะซื้อมาสะสมนะคะ ดูอย่างภาพ artwork เนี่ยแบบสวยมาก ส่วนกล่องเหล็กเนี่ยก็น่าสะสมดีกว่ากล่องพลาสติกแน่ แต่ข้างในก็เป็นพลาสติกนะ ส่วนน้องเอลอยเนี่ย ถ้าตั้งไว้ที่บ้านเนี่ย ใครๆมาเห็นก็ต้องแบบโอ้นี่มัน figure อะไรเนี่ย อลังการงานสร้างมากเลย ก็ชอบก็กดไลค์ แล้วก็ subscribe แพรด้วยค่ะ บ๊ายบาย